Hi สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DeidenUniverse เนาะน้องอยู่กับพี่ปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัยนะคะ แล้ววันนี้อะไรคะพี่จะมาแนะแนวน้องๆเกี่ยวกับ Chulalongkorn Business School เนาะ ก็คือคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ หลักสูตรในส่วนของปริญญาตรีนั้นพี่จะพูดอยู่ด้วยกันคือเป็น 10บวก2 10บวก2 10บวก2คืออะไรก็คือเป็น 10 ภาคภาษาไทยแล้วก็ 2 ที่2 major ที่เป็นอินเตอร์นั่นเองโอเค อันดับแรกพี่พูดถึง 10 ที่เป็นภาคภาษาไทยก่อนนะ ซึ่งนะคะบัญชีจุฬาเราบอกก่อนเลยว่าคะแนนนะคะ สูงนะคะ สูงแบบ คือสูงแบบ top ตลอดอะมาตลอดทุกปีอยู่แล้วนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็สูสีกับธรรมศาสตร์เนาะโอเค major แรกที่พี่จะพูดนะคะ get to the point เลยเนาะ1นะคะ การบัญชี 2 การจัดการเพื่อเป็นผู้ประกอบการ 3 ระบบสารสนเทศทางการจัดการ 4 การธนาคารและการเงิน 5 การตลาด 6 การจัดการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศ 7 สถิติประยุกต์ 8 สถิติคณิตศาสตร์ 9 เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อธุรกิจ 10 ประกันภัยค่ะ โอเค มีทั้งหมด 10 นะคะ ตอนนี้ complete แล้ว ทีนี้บวก 2 บวก 2 ในส่วนของBBA International Program at Chulalongkorn Business School มีอะไรบ้าง โอเคปะโอเคปะมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะ major แรกก็คือเป็น major International Business Management ในแล้วก็อย่างที่ 2 ก็จะคือเป็นaccounting major นั่นเองนะคะ ในส่วนของ International Business Management นั้นมีเขาเรียกอะไรคะ เป็น sub subjects คือแบบเป็นวิชารองๆลงมา ซึ่งอันนี้พี่ว่ามันน่าสนใจ พี่เลยอยากจะให้น้องๆได้รู้นะคะ ก็คือว่าเป็นแบบ หนึ่งในนั้นก็จะมีเป็น international business international business เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไร ก็จะเรียนประมาณว่าแบบเป็น logistics เป็น supply chain management แล้วก็เป็นแบบ เขาเรียกอะไรคะเป็น intercultural communication อะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือน้องสามารถเลือกเรียนภายใต้ major เนี้ยก็คือ IBM เนี่ย International Business Management เนี่ย ก็คือมี Financial Analysis and Investment ก็คือจะเป็นในทางแบบ Finance นั่นเอง แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ Brand and Marketing Management ด้วยนะคะ โอ้ น่าสนใจนะคะ major นี้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่า Major Accounting เนี่ย คือเขาเรียนแบบค่อนข้างโหลดอยู่แล้วไง ถ้าจะมาเรียนเสริมวิชาตัวแบบ เขาเรียกอะไรคะ Logistics เอยหรือว่ามาเรียนแบบ Finance เพิ่มที่มันหนักๆลงไป หรือว่าจะเรียนเป็นแบบbrand management คือมัน marketing มันแบบ มันเยอะเข้าไปอีกไงคะ แต่ว่าถามว่าเรียนได้ไหม เรียนเป็นวิชาเสริมเรียนได้ค่ะ เรียนได้ อันนี้ มหาวิทยาลัยไม่ได้ จำกัดอะไรแต่อย่างใดเนาะ ก็สามารถเรียนเป็นวิชาแบบเลือกเสรีได้นะคะ โอเค ก็วันนี้พี่ขอ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ช่วย like subscribe และแชร์คลิปและ channel ของพี่นะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้มีที่เรียนที่ตัวเอง ตั้งความหวังปรารถนาจะเรียนนะคะ ก็ใครอยากเป็นนิสิตบัญชีจุฬาก็ มาเป็นได้นะคะ เพื่อนพี่เรียนบัญชีจุฬาเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าสังคมดีน่ารักเหมือนกันค่ะ ทุกที่ก็มีเอกลักษณ์ของเขาไปนะคะ โอเค <laughs> so we'll get in touch. Bye bye.